สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการรับเงินรางวัล TrueMoney Wallet ฟรีนะครับผม250 บาทนะครับผมรายการละ 50 บาทนะครับผมอันนี้ผมแลกไปทั้งหมด 5 รายการนะครับทำแบบไหนอย่างไรดูได้ในคลิปนี้เลยนะครับทำได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะไม่เชิญเพื่อนเนี่ยก็สามารถทำเงินเข้า TrueMoney Wallet ได้นะครับใครสนใจดูได้ในคลิปนี้เลยนะครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการรับเงินรางวัลฟรี TrueMoney Wallet นะครับผมครั้งละ 50 บาทนะครับผมรวมเป็นเงินนะครับตอนนี้เนี่ยก็อยู่ที่ 250 บาทเนาะที่ผมได้ทำการแลกเงินไปนะครับก็ได้รับการตรวจสอบอนุมัติยอดเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการรับเงินในคลิปนี้นะครับว่าต้องทำอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยฝากกดไลค์กันด้วยนะก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการทำเงิน TrueMoney Wallet กันก่อนนะใครที่ยังไม่มีแอปเนี่ยก็สามารถเข้ามาดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับที่ Google Play Store หรือว่าใน App Store ก็ได้เล่นได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS เลยในส่วนของด้านซ้ายมือนะครับผมจะขึ้นรูปแอปไว้ให้ด้วยนะสามารถค้นหาแล้วก็ติดตั้งตามชื่อแอปได้เลยนะครับสำหรับตัวแอปที่ใช้ในการทำเงิน TrueMoney Wallet นะครับก็เป็นแอปนี้เลยนะใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดนะครับก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อนี้ได้นะครับในส่วนของลิงก์การดาวน์โหลดเนี่ยผมจะปักหมุดไว้ด้านล่างคลิปนี้นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับสำหรับขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับก็จะมีแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้ด้วยนะเราสามารถกดเข้าไปดูเพิ่มเติมได้เลยนะครับว่าวิธีการสมัครเนี่ยทำอย่างไรนะครับดูตามคลิปด้านล่างได้เลยนะครับในส่วนของขั้นตอนการใช้งานก็ไม่ยากนะครับไม่มีค่าสมัครไม่มีการลงทุนเสียเงินใดๆทั้งสิ้นทำเงินฟรีถอนเงินได้จริงแน่นอนครับหลังจากที่เราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการเล่นวิธีการทำรายได้จากแอปนี้กันนะว่าต้องทำแบบไหนถึงจะได้เงินเข้า TrueMoney Wallet นะครับในส่วนของด้านบนนะครับจะมีเมนูตรงนี้นะครับตรงนี้คือด้านบนตรงนี้เนาะอันที่1นะครับก็คือคะแนนของเราที่เราจะเอาไว้ใช้ในการแลกรางวัล TrueMoney Wallet แล้วก็ในส่วนของการเล่นเกมตั๋วนะครับ10บวกนะครับอันนี้ก็จะเป็นตั๋วที่ใช้ในการเล่นเกมตรงนี้นะครับต่อมานะครับรูปกระเป๋านะครับก็จะเป็นในส่วนของการแลกรับรางวัล TrueMoney Wallet นะและก็มีการตั้งค่านะครับสำหรับการแลกรับเงินรางวัล TrueMoney Wallet นะครับก็จะแลกได้อยู่ที่รายการละ 50 บาทนะครับผมใช้คะแนนในการแลกเปลี่ยนเนี่ยอยู่ที่ 45,369 คะแนนนะครับไม่ต้องแนะนำหรือว่าไม่ต้องเชิญเพื่อนเนี่ยก็สามารถทำการแลกได้เลยนะครับเมื่อเรามีในส่วนของคะแนนครบตามจำนวนตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็ใส่ที่อยู่อีเมลลงในช่องนี้นะครับเพื่อที่จะทำการแลกรางวัลนะครับจากนั้นเนี่ยก็ให้เรากดซื้อด้านล่างได้เลยนะครับแล้วเราก็รอการตรวจสอบเนาะ1วันนะครับแลกได้ไม่จำกัดเลยนะครับมีกี่ครั้งก็สามารถแลกได้เลยเนาะสำหรับรายการละ50 บาทตรงนี้นะต่อไปนะครับชื่อนะครับตรงนี้เราสามารถแก้ไขได้นะสำหรับชื่อโปรไฟล์ของเรานะครับตรงรูปโปรไฟล์เนาะก็กดเข้าไปตั้งค่าชื่อเล่นแล้วก็เปลี่ยนรูปโปรไฟล์ของเราได้เลยต่อมาวิธีการทำคะแนนนะครับการหาคะแนนนะครับ ตรงหัวข้อตรงนี้เลยนะครับ มีทั้งหมด 3 หัวข้อใหญ่นะครับผมหนึ่งเลยคือการเติมเงิน การเติมเงินตรงนี้นะครับไม่ใช่ใช้เงินจริง ๆ ที่เรามีอยู่ในการเติมเข้ามาในแอปเนาะ อันนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของการดูวิดีโอโฆษณานะครับ เพื่อที่จะเติมเงินตรงนี้นะครับผม เติมเงินด้านบนให้เข้ามา เพื่อที่จะนำไปเป็นการเล่นเกม หรือนำไปเป็นการแลกรางวัลก็ได้นะครับ ต่อไปนะก็จะมีในส่วนของกระดานผู้นำนะครับสำหรับกระดานผู้นำตรงนี้นะครับ ผมก็จะเป็นในส่วนของการติดอันดับนะครับ1ถึง100นะเขาก็จะมีอันดับรางวัลให้เรานะครับ ถ้าเราติดอันดับตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถลุ้นรับคะแนนเพิ่มเติมได้นะครับ จากการใช้งานทั่วไปนะ ถ้าเราแนะนำเพื่อนด้วยเนี่ยก็จะติดอันดับด้วยนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของการเชิญเพื่อนนะครับ ที่ทุกคนสามารถทำตรงนี้ในการรับคะแนนเพิ่มได้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยทุกคนมีสิทธิ์ทำเหมือนกันหมด ก็อยู่ที่เราเองว่าเราเนี่ยจะทำหรือว่าไม่ทำแค่นั้นเองนะครับ ในส่วนของการเชิญก็ง่าย ๆเลยนะ กดเข้าไปที่ตรงนี้เลยนะครับ จากนั้นเนี่ยก็แชร์ไปยังช่องทางออนไลน์ต่างๆ ได้หมดทุกช่องทางเลยนะ มี Facebook นะครับ Messenger ต่างๆนะครับที่เรามีอยู่ในเครื่องของเราเนี่ยเราก็สามารถแชร์ออกไปได้สำหรับใครที่อยากจะทำเป็นคลิปวิดีโอลงในแฟนเพจ Facebook TikTok YouTube นะครับก็สามารถทำได้เลยนะคะแนนที่เราจะได้รับจากการเชิญเพื่อนนะครับเขาจะมีเขียนบอกรายละเอียดด้านล่างตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ทำการอ่านรายละเอียดตรงนี้เพิ่มได้นะในการรับคะแนนตรงนี้นะครับนี่ครับมันจะมีบอกเนาะเข้าร่วมเล่นเกมนะครับเข้าร่วมแบบสำรวจแล้วก็การชาร์จเหรียญนะครับส่วนคะแนนที่เราจะได้รับต่อเพื่อน1คนเนี่ยสูงสุดถึง 10,000 คะแนนนะครับแล้วเราก็ยังรับเพิ่มได้อีก 10% ของรายได้ของเพื่อนนะคะแนน 10,000 คะแนนนะครับเขาจะรวบรวมไว้ให้เราที่ด้านบนตรงนี้เนาะนี่ครับมันจะมีคะแนนขึ้นบอกนะครับเราจะรับได้ทันทีเนี่ยอยู่ที่ 1,000 คะแนนเท่านั้นนะเราจะต้องให้เพื่อนเนี่ยเข้าร่วมการเล่นเกมด้วยนะครับประมาณนี้เลย ต่อไปนะครับในส่วนของการทำแบบสอบถามในการรับคะแนนเพิ่มเติมนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเว็บไซต์ที่เป็นแบบสอบถามเนาะแล้วก็เข้าไปทำตรงหน้านี้ได้เลยนะครับต่อมาเรามาดูในส่วนของการเล่นเกมนะการเล่นเกมเนี่ยก็ให้เรากดไปที่ตัวเกมได้เลยนะครับอันนี้จะเป็นพวกเหรียญคริปโตเนาะแล้วก็กดเข้าไปนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับวิธีการเล่นก็ง่าย ๆเลยนะการเล่นของเกมเนี่ยก็ไม่ยากนะครับจะมีแค่สูงกว่าและก็ต่ำกว่านะครับก็จะมีกราฟตรงนี้เนาะให้เราดูว่าราคาของเหรียญคริปโตเนี่ยจะขึ้นเท่าไหร่ลงเท่าไหร่นะครับเราก็สามารถดูได้ประเมินได้ว่าเราจะทายว่ามันจะขึ้นหรือว่ามันจะลง วิธีการเล่นก็กดตรงคำว่าวางเดิมพันตรงนี้เลย จากนั้นเนี่ยก็ให้เราเลือกว่าเราจะใช้คะแนนของเราเนี่ยในการวางเดิมพันเท่าไหร่นะครับและเราจะต้องใช้ตั๋วในการวางเดิมพันด้วยนะอย่างเช่นตรงนี้เนี่ยผมมีคะแนนอยู่นะครับผมก็จะใส่ไปที่ 1,300 1,000 แล้วกันเนาะดูจากกราฟนะครับคิดว่ามันน่าจะต่ำกว่านะครับแล้วก็กดทายไปแบบนี้เลย จากนั้นเราก็รอนะครับมันจะมีเวลานะครับด้านล่างนะครับนี่เป็นเวลาตรงนี้เนาะเราก็ต้องรอนะครับถ้าเราทายว่ามันสูงขึ้นนะครับมันก็จะมีเการคูณนะครับขึ้นไปนะครับคูณ 11 แล้วก็คูณ1นะครับประมาณนี้นะอันนี้คือการเล่นต่อมานะครับเราก็มาดูตรงนี้นะครับเกมที่จบลงแล้วนะกดเข้าไปเลยมันก็จะบอกเราว่าเกมที่ผ่านมาที่เราเล่นไปเนี่ยเราถูกหรือว่าเราผิดนะครับถ้าเราทายถูกมันก็จะขึ้นคำว่าชนะนะประมาณนี้อันนี้คือขั้นตอนการเล่นเกมง่ายๆแค่นี้เลยต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของวิธีการรับเงินรางวัล TrueMoney Wallet หลังจากที่เรากดแลกรางวัลไปแล้วนะให้เราเนี่ยมากดตรงรูปเครื่องหมายนะครับที่เป็นเครื่องหมายการตั้งค่าเนาะฟันเฟืองด้านบนขวามือนะครับและก็มากดที่เมนูนะครับประวัติการซื้อนะตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นรางวัลที่เราได้ทำการแลกรางวัลไปนะครับมันก็จะขึ้นประวัติการซื้อของเราเมื่อมันทำการตรวจสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็จะมีอีเมลแจ้งเตือนเข้าไปที่อีเมลของเรานะแล้วก็จะขึ้นสถานะตรงนี้เลยเวลาเราจะทำการรับเงินรางวัลนะครับก็ให้เรากดดูบัตรกำนัลตรงนี้ก็ได้นะครับหรือว่าเราจะเปิดผ่านในส่วนของอีเมลของเราก็ได้เนาะกดตัว Google ขึ้นมาแล้วก็ให้เราดูตรงนี้นะครับมันจะเขียนคำว่าบัตรของขวัญมูลค่า50 บาทก็ให้เรากดแลกเป็นเงินเข้า True Money นะครับกดเข้าไปเลยนะจากนั้นเนี่ยก็ให้เราใส่เบอร์ของ True Money Wallet ลงไปนะครับทั้ง2ช่องเลยนะครับโดยที่ไม่ต้องใส่ศูนย์นำหน้าเนาะแล้วเราก็ทำการกดแลกรางวัลได้เลยนะครับในส่วนของเมนูด้านล่างตรงนี้เนี่ยมันก็จะหายไปทันทีนะเสร็จเรียบร้อยนะครับในส่วนของการแลกรางวัลถ้าเราทำการแลกมาหลายรายการเนี่ยเราก็ทำการแลกได้เลยนะโอเคนะครับผมก็ได้ทำการแลกครบเรียบร้อยแล้วนะครับทั้งหมด5รายการนะครับที่ทำการแลกไปเนาะก็กดเติมเงินครบเรียบร้อยนะครับจากนั้นเนี่ยก็ให้เราตรวจสอบนะครับในส่วนของบัญชี wallet ของเราได้เลยนะครับว่ามียอดเงินเข้าไปหรือเปล่านะตรงนี้นะครับก็มีการแจ้งเตือนนะครับสำหรับการเติมเงินเข้า TrueMoney Wallet ที่เราเติมไปเมื่อกี้ทั้งหมด5รายการเนี่ยเป็นรายการละ50 บาทก็ได้รับเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับตามยอดตรงนี้เลยนะครับแอปนี้เนี่ยก็ได้เงินจริงแน่นอนนะใครสนใจในการทำรายได้เนี่ยก็ลองไปดาวน์โหลดมาเล่นกันดูได้นะครับเล่นฟรีได้เงินจริงแน่นอนฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของวิธีการรับเงินรางวัล TrueMoney Wallet หลังจากที่เรากดแลกรางวัลไปแล้วนะให้เราเนี่ยมากดตรงรูปเครื่องหมายนะครับที่เป็นเครื่องหมายการตั้งค่าเนาะฟันเฟืองด้านบนขวามือนะครับและก็มากดที่เมนูนะครับประวัติการซื้อนะตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นรางวัลที่เราได้ทำการแลกรางวัลไปนะครับมันก็จะขึ้นประวัติการซื้อของเราเมื่อมันทำการตรวจสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็จะมีอีเมลแจ้งเตือนเข้าไปที่อีเมลของเรานะแล้วก็จะขึ้นสถานะตรงนี้เลยเวลาเราจะทำการรับเงินรางวัลนะครับก็ให้เรากดดูบัตรกำนัลตรงนี้ก็ได้นะครับหรือว่าเราจะเปิดผ่านในส่วนของอีเมลของเราก็ได้เนาะกดตัว Google ขึ้นมาแล้วก็ให้เราดูตรงนี้นะครับมันจะเขียนคำว่าบัตรของขวัญมูลค่า50 บาทก็ให้เรากดแลกเป็นเงินเข้า True Money นะครับกดเข้าไปเลยนะจากนั้นเนี่ยก็ให้เราใส่เบอร์ของ True Money Wallet ลงไปนะครับทั้ง2ช่องเลยนะครับโดยที่ไม่ต้องใส่ศูนย์นำหน้าเนาะแล้วเราก็ทำการกดแลกรางวัลได้เลยนะครับในส่วนของเมนูด้านล่างตรงนี้เนี่ยมันก็จะหายไปทันทีนะเสร็จเรียบร้อยนะครับในส่วนของการแลกรางวัลถ้าเรา ทำการแลกมาหลายรายการเนี่ยเราก็ทำการแลกได้เลยนะโอเคนะครับผมก็ได้ทำการแลกครบเรียบร้อยแล้วนะครับทั้งหมด 5 รายการนะครับที่ทำการแลกไปเนาะก็กดเติมเงินครบเรียบร้อยนะครับจากนั้นเนี่ยก็ให้เราตรวจสอบนะครับในส่วนของบัญชี wallet ของเราได้เลยนะครับว่ามียอดเงินเข้าไปหรือเปล่านะตรงนี้นะครับก็มีการแจ้งเตือนนะครับสำหรับการเติมเงินเข้า TrueMoney Wallet ที่เราเติมไปเมื่อกี้ทั้งหมด 5 รายการเนี่ยเป็นรายการละ 50 บาท ก็ได้รับเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับตามยอดตรงนี้เลยนะครับแอปนี้เนี่ยก็ได้เงินจริงแน่นอนนะใครสนใจในการทำรายได้เนี่ยก็ลองไปดาวน์โหลดมาเล่นกันดูได้นะครับเล่นฟรีได้เงินจริงแน่นอนฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ